นี่ได้3ลูกเลยจ้า ลูกโตค่ะแต่ไม่สวยนะจ้าแต่ข้างในกินได้อร่อยจ้า สวัสดีจ้า วันนี้สีเมฆจะสอยอะโวคาโดคนเดียวนะจ้า นี่จ้ะนี่จ้ะได้ละ นี่ได้3ลูกเลยจ้า ลูกโตค่ะแต่ไม่สวยนะจ้าแต่ข้างในกินได้อร่อยจ้า อ้าว3ลูกเอาไป เดี๋ยวนะ อย่าตกนะอย่าตกนะ นี่ ก่อนนะดูก่อนว่าเพาะหรือยัง นี่ ปลูกปีที่แล้วดูสิโตแค่นี้เอง นี่ได้3ลูกเลยจ้า ลูกโตค่ะแต่ไม่สวยนะจ้าแต่ข้างในกินได้อร่อยจ้า เดี๋ยวได้แล้วจ้ะได้แล้ว ได้ครึ่งเข่งแล้วนะเร็วอยู่เหมือนกันนะ สองจ้ะสองลูกอยู่นะเยอะแยะเลยค่ะ ปลูกปีที่แล้วดูสิโตแค่นี้เอง สวัสดีจ้า วันนี้สีเมฆจะสอยอะโวคาโดคนเดียวนะจ้า นี่จ้ะนี่จ้ะได้ละ ได้มาเลย2ลูกต่อไป โอ้ลูกนี้ร่วงซะแล้ว ไม่เป็นไรเนาะ เอาแค่นี้ก่อนนะจ้าเดี๋ยวเก็บก่อนนะ สองจ้ะสองลูกอยู่นะเยอะแยะเลยค่ะ นี่ได้3ลูกเลยจ้า ลูกโตค่ะแต่ไม่สวยนะจ้าแต่ข้างในกินได้อร่อยจ้า เดี๋ยวนะ อย่าตกนะอย่าตกนะ นี่ แล้วเมื่อไหร่จะได้กินไม่รู้ ได้กินค่อยว่ากันเนาะ นี่เยอะมากค่ะเยอะอยู่ ได้สักเข่งหนึ่ง นี่จ้า สวัสดีจ้า วันนี้สีเมฆจะสอยอะวาคาโดคนเดียวนะจ้า นี่จ้ะนี่จ้ะได้ละเอาลูกที่มันง่ายๆก่อนเนาะ ยากก็ไม่ต้องเอามัน ให้มันร่วงมาเองที่ยาก ตา ได้มาเลย สองลูกต่อไป อย่าล่วงนะถ้าล่วงแล้วไม่สวย ห้ามล่วง ถ้าล่วงแล้วก็ช้ำหมดเลย ดูนะ อย่าตกนะอย่าตกนะ นี่ สวัสดีจ้า วันนี้สีเมฆจะสอยอะวาคาโดคนเดียวนะจ้า นี่จ้ะนี่จ้ะได้ละอยู่ตรงไหนอีกนะ นี่ค่ะโอ้ต้นทุเรียนก็เกะกะเนาะ นี่ต้นทุเรียนนะเนี่ยต้นทุเรียนกำลังปลูกปี ที่แล้วจ้ะ สวัสดีจ้า วันนี้สีเมฆจะสอยอะวาคาโดคนเดียวนะจ้า นี่จ้ะนี่จ้ะได้ละ อ้าวสามลูกเอาไป แล้วเมื่อไหร่จะได้กินไม่รู้ ได้กินค่อยว่ากันเนาะ นี่เยอะมากค่ะเยอะอยู่ ได้สักเข่งหนึ่งโอ้ได้แล้วจ้ะได้ละ ได้ครึ่งเข่งแล้วนะเร็วอยู่เหมือนกันนะ นี่จ้า แล้วเมื่อไหร่จะได้กินไม่รู้ ได้กินค่อยว่ากันเนาะ นี่เยอะมากค่ะเยอะอยู่ ได้สักเข่งหนึ่ง ก่อนนะดูก่อนว่าพอหรือยัง อ้าวสามลูกเอาไป นี่ นี่ได้แล้วนะได้แล้วนะหนึ่งลูกละนี่ อยู่ตรงไหนอีกนะ 5ลูกแล้วนะ เยอะมากค่ะ 6ได้อยู่นะ สีเมฆเขาเก็บ อยู่ตรงไหนอีกนะ โอ้ลูกนี้ร่วงซะแล้ว ไม่เป็นไรเนาะ เอาแค่นี้ก่อนนะจ้า เดี๋ยวเก็บก่อนนะ 2จ้ะ2ลูกอยู่นะ เยอะแยะเลยค่ะ ได้แล้วจ้ะ ได้แล้ว ได้ครึ่งเข่งแล้วนะ เร็วอยู่เหมือนกันนะเนาะ ได้เข่งหนึ่งสีนี่ก็จะพอแล้วนะ โอ้ยังไม่ได้เหรอจ๊ะ เดี๋ยวสีแม่เอาที่มัน เอามันตรงไหนดีนะ เอาตรงนี้ละใกล้ดิ 2ลูกได้มาเลย 2ลูกต่อไป โอ้ยังไม่ได้เหรอจ๊ะ เดี๋ยวสีแม่เอาที่มัน เอามันตรงไหนดีนะ เอาตรงนี้ละใกล้ดิ 2ลูก นี่จ้า นี่ได้แล้วนะ ได้แล้วนะ 1ลูกละ นี่ อย่าล่วงนะ ถ้าล่วงแล้วไม่สวย ห้ามล่วง ถ้าล่วงแล้วก็ช้ำหมดเลย อย่าล่วงนะ ถ้าล่วงแล้วไม่สวย ห้ามล่วง ถ้าล่วงแล้วก็ช้ำหมดเลย โอ้ยังไม่ได้เหรอจ๊ะ เดี๋ยวสีแม่เอาที่มัน เอามันตรงไหนดีนะ เอาตรงนี้ละใกล้ดิ 2ลูกปีที่แล้ว ดูสิ โตแค่นี้เอง อย่าล่วงนะ ถ้าล่วงแล้วไม่สวย ห้ามล่วง ถ้าล่วงแล้วก็ช้ำหมดเลย คิดเหมือนเดิมนะจ๊ะ เมื่อวานกับวันนี้คนละอย่างกันนะจ๊ะ นี่2ลูกเลยจ้ะ 2จ้ะ สองลูกอยู่นะ เยอะแยะเลยค่ะ อันไหนยากสีเมฆจะไม่สอยนะจ๊ะ สีเมฆจะสอยที่มันง่ายๆ สวัสดีจ้า วันนี้สีเมฆจะสอยอะวาคาโดคนเดียวนะจ๊ะ นี่จ้ะนี่จ้ะได้ละอยู่ตรงไหนอีกนะ เดี๋ยวนะ